How long?
เมื่อไหร่
Six months.
หกปีอะ
People are lazy.
<laughs> ทุกคนแม่งม องเป็นเรื่องตลกว่ะ
They always ask for more time than they actually need.
เอาละ มันถึงเวลาหนึ่งผมคิดว่าน่าจะ
Three months.
ถ้าได้เวลาแค่ สามเดือนจะบ้าเหรอเป็นเดือนเนี่ยนะ
Three months is a bah! Three months. Half the treasure.
สามเดือนตกลงกัน แค่นี้
Can you do it?
ทำได้ไหม
Say it.
พูดมา
Three months, half the treasure.
สามเดือนเหรอ พูดเป็นหนังการ์ตูนไม่ได้
Now,
เอ อ
if you run, or try to hide the treasure,
ไม่ได้แกหนี มา สวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่ใน Uncharted สองเอ่อ ทุย <laughs> โฟนะครับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ต่อเลยแซม สวัสดีตูดไปแล้ว นี่แล้วก็มีคนมาช่วยเรา เลยไปเลยไปเลย ต่อคิดถึง มาแล้ว เอ้ย รอก่อนพวก รอก่อน ไปเลยไปเลย ทางออกทีแรกไว้เพื่อนรอแล้ว
How long have you had this plan?
เฮ้ยนายรู้แผนนี้ได้ไงอ่ะ เออตามตาฉันบอกขึ้นน่ะรับรองเดินตามทางมาเอ้ยเงียบๆสิพวกนี่ก็เป็นเรื่องหรอก เก่งว่ะ ไอ้กาดทำดีดิ เออ เล่นไม่หมดเลย นั่นแหละ ยิงทิ้ง เออ โอ้พระเจ้า ไม่เห็นโรงเรียนเขาอย่างนี้เลยนี่ ทำไงได้อะมันนั่นเองนี่หว่า ทางนี้
You'll need this.
ไปเร็ว เราต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ละ ไปไป
You remember how to use
โอ้ นายจำได้ไหมว่าใช้ยังไงอะ
it. Yeah, come back to me.
โอ้
I've got todas las puertas.
กลับมาที่เนี่ยนะ
Hector,
เฮ้ย เดี๋ยว เฮกเตอร์
you do that, you don't start a goddamn riot.
นายจะ ทำสิ่งนั้นลดตัวจริงเหรอ
Exactly.
คิดว่าพูดเล่นเหรอ
I got
ฮะ เอาเลย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย จำได้ว่าเราตกลงมาไม่ใช่เหรอ เอาดิ แหกคุกไปดิ เออ เออ แหกคุกไปเลย เขาเรียกว่าแหกคุกตักดิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งเป้ายากอยู่แป๊บนึง แอร์ชิปชุดเอามา เล่นต่อ ไม่ว่าใครจะพูดไงกูก็จะเล่นต่อ อืม ไป งานคืองานครับ ไม่ใช่แกได้ นั้น โอ้ย เอาว่ะ take cover take cover มา มึงมา มึงมาเลย มึงมาเลย เออ มึงมาเลย reload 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 นี่เข้าหัวไปดิ ทำดี ทำดี ทางไหน หมดยัง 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 อ่ะเพิ่งโอเค เดี๋ยวไปช่วยแล้ว เดี๋ยวไปช่วยแล้ว มาแล้ว มาแล้ว รอก่อนพิกเตอร์ รอก่อน อุ้ย แหกคุก แหกคุก ยิงกันมันเลย เอา เอา เฮ้ย มันดีว่ะ ชอบ เฮ้ย อะไร ไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเสือก เฮ้ย เชี่ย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  ไม่ต้องเสือก ว่าเหลือสองนัดแล้ว เหลือสองนัดแล้ว ยิงนำไป ยิงนำไป เออ ขอบคุณมากวิกเตอร์ ไปแล้ว อาจารย์ เอามา เป็นยอด reload โอเค ไปตรงบนเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มาจากไหนวะ มาจากไหนวะ ช่วยด้วย เออ ขอบคุณมาก เฮ้ย เกมแม่งดีว่ะ เออ เลยไปเลย ยิงยิงยิง โอ้ย จะแตกแล้ว ไปไปไปเห็นแล้วใช่ไหมเลย อาก้ามา หุ้ยมันสัตว์ <laughs> โอเคไงต่อ เราต้องหาทางออกอีกฝั่งนึง ปิดหมดแล้วใช่ไหม อ๋อกดเลขสองได้โอเคมา อ๋อแซมก็ใช้วุธเลยเหรอเฮ้ยมันดีว่ะยังไงอะ ออกไม่ได้เนี่ย อ่าเดี๋ยวนะ นี่ก็มาเอ้ย บอกช้าไปดีไประเบิดใส่ โหยเวนเอ้ยหูจะระเบิด เฮ้ยตายดิ อะไรไปเนี่ยอะไรวะฮะอย่างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยเหรอไปเลยเหรอโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วเอ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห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 อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> ไปเอ้ย ไม่เอาดิแต่ไอ้วิกเตอร์ช่วยด้วยเออ ขอบใจขอบใจหลงไปหมดแล้วใครแซงใครวิกเตอร์ไม่รู้อะไปเร็วครับเร็ว ปืนกลก่อนเลยแล้วกันเอ้ยเอาเสือกอ่ะเสือกเอาไม่ไม่ไป เจ็บหายแล้วปืนกูหมดกูหมด ยิงมันดิเออ thank you เฮ้ยบอทอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอขอปืนขอปืนเออโอ้ยยิงเลยอ่ะ อะไรโลแตกไปดิ ยุ่ง เออ มาแล้วมึงเนี่ยมา ตากูละ เออเฮ้ยโคเปอร์ไงเออลืม อะไรเอาเอาเอายิงกูเอาตายหมดนะอ่ะ อ่าอ่าโอเคเรียบร้อย เฮ้ยไม่ได้โอเคมาเอาใหม่อุ้ย แตกไปดิทางไหนวะเฮ้ยอ่ามุงมุงมุงแอบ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 ไอ้ มีแอบมีมุมมีแอบ เอานั่นดิโอเคมาเออ มา ไอ้นี่เด้อแอบบอท <laughs> ดีเอ้ยอุ้ยเกือบแตก อืม ไป Take cover ร้อย ลูกหมด อีกไม่กี่นาทีเราจะอะหมายความว่าไงอะอะไรวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้มึงนี่มันยุ่งจริงเออวุ่นวายจริงเว้ย ไหนวะไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอเคมา มา มึงไม่ต้องยุ่ง ไหนไปไหนเสือกเออเรียบร้อยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างงี้โอเคมาอีบทอ่ะอีบทเหรออีบทได้ยิงมั่งรีโหลดมา มาดิ อ่ายิงล่องตูดยิงล่องตูดเออฟินฟิน ไหลล่น แตกดิ ยุ่งครับ กลับไปพูดมาก ตามนั้น ไปแล้วขอบใจมากวิกเตอร์ ไอ้ ไอ้ฟ้าเอ้ยระเบิดอัดหน้าเนี่ย แลกปืนได้ไหมอ่ะ ไอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากไปแล้วไปแล้ว ปืนได้แหละปืนได้แหละ ไปทางไหนวะ เฮ้ยไม่งี้ดิเฮ้ยทางนี้ทางนี้ไปไปไป มาแล้วเราด้วย เออวู้ยิง หายที่ cover เออ cover มา มันไม่มันมีวันพังด้วยนี่หว่า ไอ้เจ๊เราจะยิงไงวะทำไม เอ้ยเหี้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ด้วยเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้อะ เออ ว่าเอ้ยจะสู้ยังไงวะเนี่ยเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โอเคเจอแล้ว เอ้ยเออโอ้โห พระเจ้า เฮ้ย มันเล่นใหญ่ เล่นใหญ่ is coming อ๋อใช่เราบอกเขาดีกว่าให้ยิงบนนั้น วู้ มันดีว่ะ <laughs> อันชาเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลย อุ้ยระเบิดอัดหน้า ไปดิ มา หมัดจะมวยจะคุยอะไรก็มา มึงเอาไงมึงเอาไงเออ นี่โอ้อัด โอ้โหโอ้โหสุดยอดไปเลยวิกเตอร์นายนี่มันโคตรคนจริงเอ้ยโอ้โห อาร์ พี จี ไหนทางไหน กูต่อนะกูต่อนะมามันว่ะ ไม่ต้องเสือกเออ โอ้ย ยิงไหนละพวกยิงไหนละพวกไปละไม่อยู่แล้ว บ๊ายบาย โดดไปเลย เฮ้ยรถรถอย่าบอกนะว่าอ่าอ๋อพวกเราพวกเรา ก็วะเออพวกเราพวกเรามาเร็วเตอร์เร็วเร็ว อ๋อไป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  พี่คุณโยกอ่ะ ไอ้เคแหกกูแบบมันมัน โอ้โห คนจริงสัตว์ นี่มันต้องงี้หมาโจรนี่
Oh, well.
ไป อย่าบอกนะว่า น้ำดื่ม อ่ะ cutscene แล้วล่ะ
Here, Samuel, drink.
ซามูเอลดื่ม ซะ
Oh, no, no, I'm good.
แมวแมว แมวฉันดีแล้ว
I'm better than good, actually.
<laughs>
เฮ้ยเติมพลังไว้ดิโหเว้ยเดี๋ยว
You're dehydrated.
กินนั่นกัน
Go on, drink.
อ่าดื่มก็ได้รักษาน้ำใจ
Thank you.
ขอบคุณขอบคุณ
So,
แล้วก็
what's next for Samuel Drake, huh?
จะทำไงต่อ
Mm.
ซามูเอลกับเด็กอ่ะ
Jesus, what is next?
ฉันคิดว่าน่าจะ
Uh, I take a bath.
น่าจะไป
I'm gonna sleep in a real bed.
อาบ น้ำแล้วก็ไป นอน
Maybe find a nice warm body to sleep next to me.
อาจจะไปวอร์มอีกที่ที่หนึ่ง
Uh, track my brother down.
ก็ อาจจะตามหา น้องชายของฉัน
Seems like a pretty good start.
คิดว่าน่าจะดูดี
It is.
อย่างนั้นสินะ
So, uh,
เอ่อ
how long do you think it would take for you to retrieve Avery's treasure?
คิดยังไงกับ การที่ จะ ไปตามหาสมบัติที่เขาพูดลือกันอะ
Uh, I don't know. I mean, I, uh, I get back to the States, I can resume my search.
นั่นเหรอ ไม่รู้ดิ รู้แค่ว่าถ้ากลับไปที่นั่นก็อาจจะเจอก็ได้
How long?
อีกนานไหม
Uh, it's kind of hard to say until I get started.
เฮ้ย ก็คิด ว่านะ
You said you know where it is.
นายรู้ใช่ไหมอยู่ที่ นั่น
Yeah, uh, I do, okay, but
เออเออคิดว่านะ
listen, it's, it, it's not like Avery left some map with a big red X on it, okay?
ได้ลงมือทำ ฉันไม่ค่อยชอบไอ้ สมบัตินั่นหรอกใน แมปแต่มันใหญ่ มากเลย
But I've, I've, I've got some very
มีแ
You think I say at least?
solid leads.
ล้วก็มีทหารมีอะไรก็ว่าไปด้วยอยู่รถก่อน
Oh, okay.
เออ
Just, just, just wait a minute.
โอเคเดี๋ยวขอเวลาสัก ครู่เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
Take, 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 hey,
เอ้ยไอ้เดี๋ยวดิใจเย็นดิเอาอะไรอ่ะเฮ้ยอ้าว
take it easy.
I like you, Samuel.
ฉันชอบแกนะไอ้ซามูเอล
More importantly,
แต่บอกอะไร ให้
I believed you.
ฉันเชื่อ ใจนาย
That is why you were here.
บอก มามันอยู่ที่นั่นไหม
I can, I can get it, okay? I, I just need some time.
เฮ้ยผมบอกแล้วไม่รู้
Dame un cuchillo.
ขอเวลาหน่อยไม่ได้เหรอเอาสักทีดิ
You see,
เอาละ
the problem is,
ฉันเจอปัญหาแล้วโอ้พระเจ้า
I'm having all these doubts enter my mind.
เอาละฟังนะ ฉันคิดว่า
Hector, listen to me.
เราร่วมมือกันได้
I
วิก เตอร์ฟังฉันฉันหามันได้อยู่กับฉันแล้วมัน
will find it. I swear.
How long?
เมื่อไหร่
Six months.
หกปีอะ
People are lazy.
<laughs> ทุกคนแม่งม องเป็นเรื่องตลกว่ะ
They always ask for more time than they actually need.
เอาละ พูดถึงเวลาหนึ่งผมคิดว่า น่าจะ
Three months.
ถ้าได้เวลาแค่ สามเดือนจะ
Three months is a back.
Three months.
บ้าเหรอเป็นเดือนเนี่ยนะ
Half the treasure.
สามเดือนตกลงกัน แค่นี้
Can you do it?
ทำได้ไหม
Say it.
พูดมา
Three months, half the treasure.
สามเดือนเหรอพูดเป็นหนังการ์ตูนไม่ได้เอ
Now,
อ
if you run, or try to hide the treasure,
แล้วได้แกหนี แล้วก็ไปหลบซ่อน
or do something really stupid like go to the authorities,
ได้นะ แล้วบอก ให้ทำอะไรโง่ๆแล้วก็ ไม่ เหลือแน่
I'll know.
แต่ฉันรู้
And when you least expect it, I will be there.
เมื่อถึงเวลาหนึ่งฉันคอเขาลูก แก
At that point,
นะ ไปตามเงื่อนไข
death is not a mercy I will grant you.
ฉันจะไม่ปราณีไม่ว่าจะเป็นแกก็ตามให้เวลาหาสมบัติตั้งหกปีแต่สามเดือนจะไปหาเจอไงวะอีวิกเตอร์ว่าแล้วมึงต้องการผลประโยชน์
Here. Come on.
อ่ะมานี่
Now, the nearest town is ten kilometers in that direction towards the sunrise.
อะไร เอาละหมอที่ หอคอยนั่น ที่นั่นสิบปีน่าจะได้เจออะไรบางอย่าง
It's been a while since we've seen the sunrise outside, huh?
นี่คือสิ่งตอบแทนที่นายต้องทำการโอเค
Vamos.
ไปเลย
When I find it,
แล้วถ้าจะหาเจอ
then what?
Don't worry.
ยังไงอ่ะไม่ต้องเป็น ห่วง
When the time comes, I'll be there to collect.
เมื่อถึงเวลาฉันจะมาตามที่แกขอ
Buena suerte, Samuel.
ดูแลตัวเองด้วยนะซามูเอลอ้าวให้กูเดินกลับไม่ใช่ดิให้กูเดินไปเอง
This is bad.
นี่มันดูแย่มากเลยนะ
We just pick up the trail where we left off and...
ถึงบอกไงการ เดินทางครั้งนี้ เราจะต้องอ่ะเดี๋ยวนะ
Wait, trail? Sam, there's no trail.
แบมบ้าไม่มีการเดินทาง
After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around Saint Dismas Cathedral.
ลาวาก็บอก เองว่า เราจะไม่มี partner อะไรไปที่เกาะแห่งนั้นแล้วมันก็ไม่มี อะไรเป็นเรื่องไร้สาระ
We combed that place for weeks. Avery's treasure isn't there.
เป็น สัปดาห์แล้วเรื่องวันนั้นอ่ะ นะ
Not that that stopped Rafe.
ฉันว่าเราต้องหยุดลาฟา
Moron's been digging for years, still hasn't turned up squat.
เป็นปีแล้วยังไม่เจอหรอก
Not really surprised.
ทีม มันอาจจะไม่แน่เสมอไปก็ได้นะความจริง นะ
What does that mean?
หมายความว่าไง
I just, you know, happened to do a little digging of my own.
ไม่รู้เลยฉันคิดว่าแกน่าจะรู้ว่าบางอย่างเออ
And, uh,
แล้วก็
I bet your Rafe doesn't have this.
อ่ะไอ้เจ้านั่นมันต้องการสิ่งนี้ด้วยแหละเอ้ยลาฟ้า
It's really amazing what you can find on the internet these days.
โอ้พระเจ้า ดูเหมือนว่าอินเทอร์เน็ตนี่ใช้เป็นฟรีนะ
It's just the Saint Dismas cross.
ไปเจอเจ้านี้ได้ไงอ่ะ
Oh, is it? Because the one we found was broken and hollow, remember?
อ๋อเจ้านี่ได้ไงเห รอ มันแตกหักอยู่ก็เลยตามที่มันฟาดน่ะ
Holy crap, it's still intact.
โอ้พระเจ้านี่มันสิ่งที่ฉันมันเจอนี่ หว่าไอ้เน็กอ่ะ
Avery made more than one cross.
ฉันเคยเจอ
So whatever's missing from the one in Panama...
ใช่ คิดว่าเป็นเรื่องตลก
Is probably still inside this one.
ไม่ใช่หรอก งั้นหมายความว่าที่เราเจอนี่ก็เออโอ้
Mm-hmm.
Well, all right.
อ๋อ
Well, where is this?
เฮ้ยได้ไปมาจากไหนอ่ะ
Oh, this exquisite piece is going up for auction in three days at the Rossi Estate.
ก็ เจอ มา มันให้เวลาสาม วัน ที่ลอสซี่
The Rossi Estate.
Well, you know it.
ลอสซี่เสร็จเหรอใช่นายก็รู้ดิเออ
Uh, yeah.
เออ
And how do you plan on securing an invite to an exclusive, heavily guarded black market auction?
แล้วรู้แผน การเจาะพวกรักษาความ ปลอดภัยแล้วจะ เข้าไปที่ไอ้พวกกาดนั้นได้ยังไง
Well, you don't necessarily need an
ไม่ยากเลย เรา
Uh,
invitation, per se.
แค่เข้าไปเนียนเออใช่ประมาณนั้นแหละเออต้องใช้เงินอีกนิด
huh? Yeah. And <clears throat> where are you gonna get the money to outbid all the high rollers?
หน่อยแล้วเข้าไประดับสูงเนี่ยนะ
I could take a second mortgage out on my house, and it still wouldn't be enough
ให้ ตายสิถ้ามองจาก มุมนี้ไปบ้านหลังนี้มันโดน
to...
<laughs> พอเถอะ
Yeah, you're gonna try and steal it, huh?
ฉัน
No.
ไม่อยากขโมยแล้วอะไม่
We are.
พวกเราเนี่ยแหละ
Oh, no.
เอ้ยไม่นะ
No, man, listen, I, I can't.
เอ้ย ไม่ไม่ฟังฟังฟัง ไม่ฉันจะไม่เอาด้วย
I'm, I'm out. What?
ไม่เอาพี่ชาย
No, I, I, I just don't do that kind of thing anymore.
อะไร ฉันไม่เอาแล้วใช่ไหม
Besides, there, there are plenty of other guys that are much more equipped to handle this kind of thing.
เจอเรื่องอะไรมาแต่ละอย่าง อีกอย่างผมก็มีทุกอย่างพร้อมแล้ว
Like who?
Uh,
ชอบอย่างนี้ เหรอเออไม่รู้สิแต่เออโอ้พระเจ้า
I don't know, like, uh, anybody, Charlie Cutter.
No,
เออชาลีคาร์เตอร์
No, he's my go-to
no, no,
ไม่
guy for this
no,
ไม่ ไม่ไม่เราไม่พูด
sort of thing.
absolutely not.
ไม่เชื่อใจฉันชาลี
I don't trust Charlie or anybody else that you've got in that phone with my life, okay?
ชาลี บอกเองว่าทุกอย่าง มีโฟ ในชีวิต โอเค
I need you on this one.
ฉันต้องการนายนะไอ้น้องชาย
Oh, man.
โอ้ พระเจ้าแซม
Sam, there's gotta be another way.
ฉันไม่อยากทำแบบนี้เลยอะ
Not with the time I got left.
ไม่มีเวลามากพอกับชีวิตแล้วนะ
Certainly not with Alcazar.
นายเลือกเอาแล้วกันถ้าไม่ร่วมกับวิกเตอร์นะคือเน็กมันจะลาวงการแล้วอะเพื่อที่จะไปอยู่กับไอเอเอเลล่าเพื่อที่จะงานเลี้ยง อะเออเนี่ยโทรหาเมียรู้แล้วเออ
Hey, hon, it's me.
ที่รักผมเองนะเอาล่ะฟังนะผมดูไม่เชื่อหรอกแต่
Yeah, uh, listen, you're not gonna believe this. Jameson just walked in here with the permits.
เจสัน เดินมาที่ฮะ
Yeah.
ใช่
I know, I know, but, uh,
ก็คือนั่นแหละพี่เราเออผม รู้ผมรู้แต่ดูเหมือนว่าเราต้องไปที่มาเลเซียที่ทำงานที่นั่นอะ
it's like I'm gonna take that Malaysia job after all.
<laughs> สอรี่นะเธอจะได้ไปงานเลี้ยงอยู่แล้ว เกมแม่งมันดีว่ะ อยากเล่นต่อยาวเลยอะ เดี๋ยวในชุดนี้เห รอ
See anything yet?
เห็นอะไรไหม
Just a bunch of high-class, low-life criminals all cleaned up for prom.
โอ้พวก ระดับมีความพวกระดับสูงพวกคุณหรูคุณนายอะไรก็ ว่าไปอะ
And no sign from Sullivan yet.
อาจจะเจอ
Well, there's still plenty of time.
ซาลเวียก็ได้นะเฮ้ย ตามแผนเราที่หน้านะ
Looks like the storage room's in the
ดูเหมือนว่าห้อง เก็บของที่ว่าเนี่ยมันจะถูกซ่อนไว้
building behind the manor.
ที่ห้องจัดการ
You see it from up there?
นายเห็นใช่ไหม
Just the very top of it.
ก็คงจะอยู่ข้างบนนั่นแหละมั้ง
Oh, I wonder what they got tucked away in there.
อยากจะลอกแล้ว ว่าจะเอารถ
Let's just focus on Avery's Cross, okay?
เข้าไปยังไงเฮ้ยตามนั้น เลย
No, you sure you don't want to pick up something for the wife?
ไม่รู้สิ รู้แต่ว่าบางทีเรายังจะต้องใช้เจ้าพิงไปได้อะไรนะ
It's cute.
ฟังดูน่ารักนะ
Let's keep it simple.
ดูยิ่งดีเลย
Right. Simple.
เอาละเริ่มต้น
And it'd be a whole lot simpler if it was just the two of us.
เอาละถึงเวลาที่เราเล่นเป็นบททาซานกันแล้ว
Sam.
We could be inside already.
ได้เลยแซม
Not cleanly.
น่าจะเข้าไปใช่ไหมเออ
Have you even thought about a backup plan in case uh, Sullivan gets cold feet?
เอา ละฟังนะ ถ้าเรากลับมา ตั้งแผนข้างหลังที่ซาเวียอยู่ที่นั่น
No, because he won't.
ไม่อะ
Or if he got caught?
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
Sam,
แซม
he knows the people running the auction.
พี่ฟัง ผมนะ ทุกคนวิ่งไปที่
He's gonna schmooze his way right through that party, get upstairs, unlock the window, and we're in.
นั่น ในงาน เลี้ยง เราต้องมาหาทางเปิดประตูเข้าไปแบบ
It's a solid plan.
Uh-huh.
กองโจรทหารก็ไปกันนะอ๋ออ๋อ อ๋อ
All right, fine. Good.
อ่านะ
Say it.
โอเค อ่ะ
What if he stole the cross for himself?
เฮ้ฟังนะ
Not in a million years.
จำไปไงไ ม่มีเวลาเป็น
Victor Sullivan.
ล้านนะเว้ย
Same Victor we're talking about, right?
วิก เตอร์ซึ่ง
Yes, he's double-crossed people in the past, but not us.
นั้น เออถึงเวลาหนึ่งคนก็ไม่
No, not you.
ไปแกแหละ
I know you two have never seen eye to eye,
ไม่มันไม่เอา
Huge understatement.
but I trust him, all right?
ด้วยเอ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ทำแน่ๆเฮ้ยเชื่อใจกันหน่อยดิว่านั่นครอบครัวนะเว้ย
He's family. And, <sighs> no, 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 no.
ไม่ไม่ไม่ฟัง
I just need you to trust him too.
ผมต้องการพี่นะ ได้ไหม
Fine, fine.
เออเออ
He'll come through for us.
<laughs> มาแล้วก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่
Eventually.
น่าจะ
But I mean, come on, you have to at least just for one second consider the
เฮ้ยเอา หน้าเอาจริงสิเขาไปที่นั่น
There.
possibility.
แม่งตายเด็นั่นไง อ่าส่งสัญญามาแล้ว
See?
เห็นไหม
Trust.
เชื่อใจสิ เขาคิดว่างานเขาคิดว่าแขนจะพัง
Just try to keep your tux clean.
จัดการให้เรียบร้อยซะละพ่อหนุ่ม
Thanks.
ขอบใจ โอ้ย อย่าบอกนะว่า chapter ที่หกอีกแล้ว อู้หูเอาวะต่อเลย หรือจะยังไง ต่อเลยแล้วกันกำลังสนุก <laughs> ไปเลยไปเลย
I can't believe I'm out.
เดี๋ยวค่อย ตัด ไม่อยากจะเชื่อ เลยว่า
Can't believe I'm here.
มันจะต้องมาทำอะไรอย่างนี้จริงเหรอที่อิตาลีเหรอ
Yeah, me either.
อีกอย่าง หนึ่ง
Just wish the circumstances were less tense, you know?
อยู่ที่ นี่ <laughs> เหมือนนายก็รู้ เออใช่ ใช่
Sights are a bit more enjoyable that way.
ลงไปดิเออ
Oh.
<laughs> โทษโทษ
So this, this isn't your first time here?
มี เวลาอย่างหนึ่งวันงั้นเหรอฮะ
More like third?
อย่างนี้มันเป็น งาน
Had a couple of odd jobs.
นายดูไม่ชอบเลยสินะ
Sullivan. Well, yeah.
กับเวียนะ เออใช่ ประมาณนั้นแหละ โอเค เอ่อ ไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ได้อยู่ หรือว่าจะตัด chapter ดี ผมว่าเอาตาม chapter ดีกว่าวะ สั้นไปน้อยไปไงก็ต้องนั่นอีก เดี๋ยวมันต้องไปตัดคลิปเยอะไง เพราะฉะนั้นงั้นไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวกลับไปเล่นต่อ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันในเกม Life of Menace ซึ่งเป็นเกมที่ ใช้คำว่าปริศนามาจาก ในภาพยนตร์เรื่อง อ่าประภาคารหลอนผีนะฮะ เดี๋ยวเอามาเล่นเป็น demo นะฮะ อันนี้เดี๋ยว Uncharted ไว้เพียงแค่นี้ก่อน เล่นยาวๆแน่ ผมอาจจะต้อง เล่นหลายๆรอบอะ
Yeah, there's no way up onto that bridge.
<laughs> ฝึก น่าจะไม่ใช่ทางนี้หรอกมั้งที่จะปีนกำแพงขึ้นไปสะพานมันไป โอเค งั้น เดี๋ยวเราค่อยมาโหดแล้วก็ไปต่อ เพราะงั้น เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบายครับ See you again อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ Uncharted ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำ ต่อเนื่องนะ บาย ดูเกมอื่นบ้างนะ <laughs> ไปครับ